สวัสดีครับ พบกับร้าน ARM UTCC มีนานี้มีรถกันแล้วหรือยังว้าเดี๋ยวเรามาอัปเดตรถในร้านตอนนี้นะฮะว่ามีคันไหนราคาเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม อัปเดตอย่างเดียวมันจะมีโปรโมชั่นอีกเปล่าโปรโมชั่นใจเย็นๆนะเดี๋ยวเรียกว่าโปรโมชั่นเลยเรารถเป็นนิสัยอยู่แล้ว <laughs> มาดูตั้งแต่คันนี้กันเลยครับนี่คันแรกมาทางนี้เลยงงปะว่าเราเดินผ่านมาทำไมหลายคันงงวะไอ้ช่างภาพเขาบอกผมว่ามุมนี้ดีเห็นทุกคันอ้าวเริ่มเลย <laughs> อันนี้ Kawasaki Ninja 300 นะครับรถเป็น2015แต่งหล่อทั้งคันเลยอันนี้ขออนุญาตขายสดอย่างเดียวเฮ้ยนี่ไงเห็นนะเสียงแวบๆปุ๊บแวบแล้ว รอคันนี้ไม่ 78,000โคตรหล่อคันนี้ไม่เยอะแต่รถดูแลอย่างดี 59,500 เท่านั้นนะครับผมของแต่งท่วมขนาดนี้เลยอยากดูคลิปเพิ่มทักมาเลยครับผมต่อมาก็จะเป็น Ninja 300 ปี 2017 นี่คันนี้จับไฟแนนซ์ได้นะแล้วหล่อเลยรถ2มือหล่อเลยอันนี้ไม่ 38,000จัดไปดาว 9,000 ผ่อน 2,000 กว่าบาทอ่ะ 9,000 นี่คือจบทุกขั้นตอนนะเครดิตดีไม่มีบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้น 2,100 กว่าบาทแล้ว48 งวดเท่านั้นนะผ่อนอย่างเบาอ่ะถ้าไม่ชอบเงินผ่อนจัดไปราคาเงินสดอยู่ที่ 69,500 เท่านั้นนะครับผม ขยเยิบขยเยิบขยเยิบต่อมานี่บอกแล้วว่าศูนย์คาวาแท้ๆ Kawasaki Versys ปี 2015.16 คันนี้ยังไม่ได้ทำคลิปเลยยังไม่ได้ทำคลิปเลยรถเพิ่ง service เสร็จลงจากร้าน service มาร้านเราตึ้งล้างเลย ไม่ต้องทำอะไรแล้วคันนี้หล่อเลยครับ 3,000 จบทุกขั้นตอนผ่อนเพียง 3,660 งวดเท่านั้นคันนี้เงินสดอยู่ที่ 129,000 เท่านั้นนะครับผม แล้วหล่อขนาดนี้หล่อเลี่ยมแล้วหน้าแบบนี้นี่ผมเพิ่งเคยเอามานะสำหรับคนที่ถามหาเอ้ยพี่อาร์ม Versys อะ Versys แบบผ่อนได้อะตอนนี้ต้องเป็นหน้ายักษ์แล้วที่ผ่อนได้นะรถปะเนี่ยรถตั้งแต่คลิปนี้แล้วปะเนี่ยเอาเลยเหรอยักษ์หน้าขนาดนี้ 125,000 <laughs> จนได้จนได้ต่อมานี่ Kawasaki Z300 ปี 2015 คันนี้โหลูกค้าเห็นในคลิปแล้วแบบในคลิปที่ให้ถ่ายเห็นนะอยากขอทราบราคาเราบอกราคาไปก่อนเลย 53,000 เท่านั้นแต่คันนี้เราล้อเล่มอยู่นะครับแล้วรถโคตรเลี่ยมแต่งมาอย่างหล่อสีเสือเลี่ยมแป๊ดเลยเลขไมล์คันนี้จำได้มันหลักพันโล 4,000 กว่าโลเองออกทริปรอบเดียวแล้วก็ไม่ได้ขับเลยจอดทำสีเล่นทำสีพวกชิ้นดำนี่นะชุดสีนะชุดสีเดิม ล้อเล่นอย่างเดียวนะหรือท่านใดจัดไปก่อนเราก็นะ 53,000 เอาไป 50,000 คันนี้นะ ยังไม่ทันลงขายเลยลดซะแล้วสำหรับเดือนมีนาเอาละไงเอาละไงนี่คันนี้เหลือง Bumblebee คาร์บอนแท้ทั้งคันจัดไป ผ่อนเพียง 3,360 งวดเท่านั้นนะครับผมเงินสดอยู่ที่ 109,000 บาทเท่านั้นเราท่อครับเราท่อไทเทเนียมคาร์บอนครอบทั้งคันหูหล่อไอ้คันนี้นี่พี่ชายต้องขอบคุณพี่ชายด้วยบอกว่าน้องอาร์มพี่ขอ turn ได้เปล่าโอ้โหยินดีเป็นอย่างยิ่งบอกน้องอาร์มคุยง่ายอ่ะจัดไปเลยฮะติดจอง <laughs> turn รถผมรับอยู่แล้วแล้วเป็นรถตัวเองด้วยรับเลยครับจองด่วนๆเลยคันนี้นี่มาคันนี้ต่อเลย CB 650R ปี 18.19 เป็นตัวไฟกลมนะครับผมออกรถ0 บาทผ่อนเพียง 4,600 บาทเท่านั้นรถมือเดียวไม่ 15,000 โคตรเลี่ยมเลยคาร์บอนทั้งคันเหมือนกันคันนี้หูหล่อจัดหล่อจัดถ้าขอดูรูปคันไหนคลิปคันไหนเพิ่มนะครับผมทักหาเราได้เลยพี่ขอดูคันนั้นหน่อยคันนี้หน่อยยินดีครับต่อมานี่ฝั่งข้างในเป็นยังไงบ้างเล่าโซนนี้โซนของดีเลยของดีของร้านเรา ER6N นะครับผมอันนี้ที่เห็นหน้าดำๆนี่ปิดการขายไปแล้ว1คันนะแล้วก็ซื้อเข้าอีก1คันนี่คันนี้ยังไม่ได้ทำคลิปเลยเป็นของแต่งแท้ทั้งคันนะครับผมคันนี้ก็จะมีท่อแท้ปั๊มแท้รถปี 2013 นะโฉม 14 นะโชว์เขียวคันนี้ติ๊กเกอร์เขียวคันมีกันสะบัดกันล้ม RSV มั้งเนี่ยใช่เลยแล้วเครื่องเลี่ยมแป๊ดเลยคันนี้ยังไม่ได้ทำคลิปเลย เอาไป 74,500 นี่ราคาเราเปิดนะมีราคาปิดให้ลูกค้าเลยไหมปิดเลยครับ 70,000 บาท <laughs> ปิดเลยแล้วคันนี้ก็จะเป็นคันเก่าของเราเองนะครับเราก็ยังลงขายอยู่นะกุญแจ2ดอกอันนี้ปี 2013 เปิดอยู่ 69,000 เอาไป 65,000 นะครับคันนี้มีท่อแท้แล้วก็ไล่น็อตทองทั้งคันนี่ ER ต่อมานี่เลยผมอ่ะก็คือมีคนนะเอาจริงๆคันนี้นะมีคนขอแยกกันสะบัด แยกท่อแยกโช้คแล้วแบบเราไม่อยากแยก <laughs> เข้าใจไหมถ้าแยกผมก็จะขายราคาพวกนี้ได้อะไรเงี้ยเอาไปเลยเราเปิดอยู่ 89,000 นะ ER คันนี้เป็นสีเดิมจากโรงงานเลยแต่ปี 2013 89,000 เอาไป 80,000 เอาแล้วไงอย่าให้ผมตัดใจถอดนะแล้วจะบอกว่าลูกค้าไม่ทันไม่ได้นะ <laughs> คันนี้ของแต่งแท้ทั้งคันเหมือนกันนะครับล้อหลังเป็น ZX6 ด้วยล้อโตชิวโชว์หน้าหล่อคันนี้3คันนี้ขอดูรูปเพิ่มคลิปเพิ่มได้จริงๆเราดูได้ทุกคันแหละนะแต่คันนี้เดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวเราถามไอ้ช่างภาพเขาก่อนเขาเอาไง <laughs> ต่อมาคันนี้ครับเบื่อแล้วอ่ะญี่ปุ่นอ่ะมาอิตาลีได้เปล่านี่จัดไปครับสำหรับ Ducati Monster 795 DP ปี 2013 แล้วคันนี้รถหล่อมือเดียวไม่ 12,000 DP คือท่อกองกล่องขออนุญาตทำการสตาร์ท ไม่ให้ดูพอแล้วอยากดูมาดูเองนี่ <laughs> จัดไปหนึ่งจะบอก100,000เคยตัวดูคติขายแต่100,000กว่าคันนี้เราจัดไปเลยครับ 99,000 เท่านั้นนะครับผม ฮาร์เลย์ของเรานี่ลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวมึงก็ออกคลิปอีกนะแล้วเวลาถามซื้อนะไม่ยอมขาย <laughs> ต้องขออนุญาตพี่ลูกค้าด้วยนะครับตอนนี้เรายังไม่ได้ไปดูไมค์เลยเพราะว่าหน้าจอลำโพงเราไม่ขึ้นแต่เดี๋ยวถ้าเกิดเราทำเสร็จเราก็จะจัดไปครับผมดาว 150,000 ผ่อน 12,000 48 งวดเท่านั้นสำหรับเจ้า Harley Davidson Street Glide ของเรานี่เองนี่หรือจะจัดไปเงินสด 550,000 เท่านั้น นี่เราจะเปิด 590,000 นะ ทำใจถ้าพี่คนไหนแบบสวนเลยน้องเอาไป 550,000 ยินดีเดี๋ยวจะรีบทำให้เลยครับ Street Glide รูปหล่อของเรานี่เองยังไม่จบยังไม่จบของนอกยังไม่จบนี่จัดไปครับเจ้าอิตาลีรูปหล่อของเรานี่แต่งตัวหล่อๆสะอาดสะอาดใส่ไฟถักแบบว่ายิงตรึมสำหรับเจ้าเวป้า GTX 150 ปี 2019 ABS 3 วาล์ว หล่อเห็นไอ้3แฝดนี้ไหมเบนเนลลี่คันนี้250 TNT 300 TNT 300 คันนี้เปิด 29,000 ไม่หลักพันโลมั้งเนี่ย 5,000 กว่าโล เปิด 29,500 เอาไป 27,000 คันนี้คันละ 39,500 เอาไปคันละ 37,000 ทำคลิปยังเอ่ย ยังไม่ทำนะ แต่เรามีรูปแล้ว คลิปแยกแต่ละคันยังไม่ได้ทำนะ แต่เราพยายามจะเร่งให้เร็วที่สุด เราอยากให้ผลงานออกมาดี ลูกค้าจดจำรถต้องดี คลิปต้องดี เดี๋ยวแต่เงินพ่อค้าไม่ค่อยดีเลยต้นเดือนเนี่ย <laughs> ฝั่งนี้ลืมกันไม่ได้เลย ของดีของทุกค่ายอ่ะมันต้องมาอยู่ที่นี่ Honda เรามีนี่ Honda NSR หน้ากากเล็ก Yamaha เรามี RXZ ท่อปลายปืน Kawasaki KR เพิ่งมาใหม่ ยังไม่ได้ทำคลิปเลยนี่ <laughs> คันนี้เราเปิดอยู่ 39,000 นะ 39,000 เอาไป 37,000 ไอ้คันนี้เท่าไหร่อะเอาไป 29,000 29,000 เลยจาก 39,000 ไป 29,000 อันนี้เท่าไหร่ไม่รู้อะเอาไป 19,000 โอ้โห 37,000 ยังไม่ทำคลิปเลยเอาซะแล้ว <laughs> เอาซะแล้วนี่คันนี้ติดจองอยู่นะครับผมแล้วฟูจิแรบบิทนี่เท่าไหร่เนี่ย 89,000 ใช่ไหมเอาไปเลย 79,000 ฟูจิแรบบิทนี่ของเราตัดใจแล้วตัดใจแล้วฮะเอาไปเลยครับ 75,000 บาทสรรพสามิตชื่อผมเองนี่เลิกเก็บเลิกอะไรแล้วนี่และหลังร้านนู่นตัวดีเลยตัวดีเลยนู่นเลยเพิ่งเที่ยวเสร็จกลับมาแล้วกลับมาแล้วคาวาซากิบอสจัดทรงมาหล่อแต่งเป็นสงครามโลกไซคาเราจัดให้ 39,500 เอาไป 29,000 พอมีคนมาขอแยกนะอย่าแยกเลยราคานี้โคตรถูกเลย <laughs> นี่ทางนี้กะแล้วทางนี้แล้วอ่ะจริงๆอ่ะคันนี้ลูกค้าขอคลิปอยู่นะขอคลิปอยู่นะแต่เรายังไม่ได้ทำเลยพอดีมีรถใหม่ทำคอนเซปต์เราคืออะไรวะถ้ารถคันไหนแพงตัดก่อนเลยน้อง <laughs> แล้วลูกค้าก็รอไปเถอะขออนุญาตขอโทษด้วยลูกค้า คันนี้จัดไปเลยครับ 39,000 บาท เท่านั้นนะฮะ Datsun 521 ข้างล่อง เราเปิดอยู่159,000เอาไป 99,000 พอ ก็คือเนี่ยดูดิ เนี่ย ฝุ่นมันเยอะเราจะเลิกเก็บรถกระบะแล้ว รถยนต์เราจะเลิกเก็บแล้ว เราไม่มีที่จอดที่ดีกว่านี้ ตอนแรกเราก็ไม่ดราม่าไม่ดราม่าไม่ดราม่าบอกทุกคนไม่ดราม่า <laughs> เราอย่าดราม่าจัดไปสำหรับ Isuzu KB คันนี้นะ390,000นะ เอาไป290,000พอ ตัดใจเลิกเก็บแล้วนะครับผมจัดไปส่วนลด100,000 บาทไม่เก็บแล้วฝุ่นมันเยอะเนี่ยดูดิ รถหล่อเลยนะ ดูมือผมตี <laughs> รูปเดียวเท่านั้นที่ร้านถ้าลูกค้าเคยเข้ามาดูนะฝุ่นมันเยอะไม่รู้จะบ่นยังไง เห็นรถก็สงสาร คันนี้มีคนให้190,000ตอนนั้นไม่ได้ขาย เมียใช้ตอนนี้ซื้อรถให้เมียใหม่แล้วเฮ้ย ซื้อรถให้เมียคันใหม่แล้ว <laughs> ต้องอย่างนี้ ตายก็ตาย คลิปนี้พะโล้เลยนะ <laughs> รู้ความจริงกันซะแล้ว <laughs> โตต้าลูซิด้ารถนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับผมนำเข้าทั้งคันจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายหลังคาสรุป นี่สรุปโคตรคนเล่นรถอ่ะสรุป2ตอนดูภายในอย่างสวยนี่ ประตูสไลด์ปรับนอนเมื่อก่อนไป camper บ่อย สาย camper ไม่ควรพลาดเอาไป 139,000โอ้โห บอกแล้วเวลาเราไม่เอาเราตัดใจเลย 139,000 คันนี้อีกคันหนึ่งเบนซ์ MB 140D คันนี้จัดไปบอกแล้วว่าไม่ใช้แล้ว คันนู้นรถเมีย คันนี้รถพ่อก็จัดไปฮะเบนซ์ BM 140D เครื่องดีเซล 5 สูบ ภายใน VIP <laughs> มาดูภายใน VIP จ๋าเลย คันนี้เรียกว่าสารตั้งต้นสำหรับสาย camper เลยก็ว่าได้เบาะหนัง ผมโคตรชอบเลยภายในเนี้ยนั่งสบายตอนไปเที่ยวกันก็เอาคันนี้ไปเอายางเพิ่งเปลี่ยนแต่ใช้น้อย แล้วก็ซื้อใหม่เวลาคันนี้ก็เลยไม่ได้ใช้ ตอนซื้อมามัน150,000เท่าไหร่นี่แหละ เอาไป 99,000 สงสัยตรงไหนนะ โทรมาสอบถามกันได้นะ 0891218309 หรือลูกค้าจะดูคลิปคันไหนของรถเราที่มีอยู่ในร้านดูรูปดูคลิป Line @ARMUTC อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับผม มีแอดมินตอบ 24 ชั่วโมง ต่อรองราคาโทรมาเลย 089 นะ 1218309 เบอร์ผมโดยตรง มาดูรถตัวจริงนะครับ รถอยู่สมุทรสาครพระราม 2 ใกล้กับวัดสามพันท้ายนรสิงห์นะครับ ถ้ามาไม่ถูกยังไงปักหมุดมาเลยร้าน ARM UTC ฝากกลุ่มของเราด้วยนะครับผมซื้อขายแลกเปลี่ยนรถจักรยานยนต์ รถยนต์ และ วัตถุมีล้อทั่วไปหรือจับฉ่ายกรุ๊ปของเราเนี่ยกำลังร้อนแรงเลยร้อนแรงเลย เปิดกลุ่มมา 10 ปีกว่า คนเข้ากลุ่มเท่าไหร่1,900ถ้วน <laughs> เฮ้ย กลุ่มเพิ่งเปิดโถ ถ้าชอบคลิปนี้สนับสนุนร้านเล็กๆของเรา รบกวนไลค์แชร์ Subscribe ให้ ARM UTC ด้วยนะครับ ARM UTC ร้านเล็กเซอร์วิสใหญ่เช่นเคย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ